สวัสดีครับ ผมจะมาพาดูสาย สะพายกีตาร์ที่ผมใช้อยู่นะครับ ตัวนี้แบรนด์ LEVY นะครับ เป็นแบรนด์จากแคนาดานะครับ นี่ผมก็สั่งทางออนไลน์มาจากร้าน เดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้เขาจะมี 3 สีนะครับ ของผมเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ตัวด้านในเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีอีก 2 อันก็คือสีดำแล้วก็สีครีมนะครับ ประมาณนั้นนะครับ กว้าง 3 นิ้วนะครับ ปรับได้ยาวสุด 55 นิ้วนะครับ แล้วก็สั้นสุด 48 นิ้วนะครับ เดี๋ยวมาดูสิ่งที่เขาให้มานะครับ สายนี้ผมใช้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมเก็บป้ายไว้ก่อนนะครับ ก็จะมีป้าย LEVY นะครับ ครบรอบ 50 ปีนะครับ แล้วก็มีแท็กตัวนี้ วันนี้ผมดึงออกมา มาดูหนังที่ใช้นะครับ หนังที่ใช้เนี่ย ด้านที่โชว์ด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นสีเขียว หนังค่อนข้างนุ่มเลยนะครับ ความกว้างประมาณ 3 นิ้วเนี่ยทำให้เวลาเราสะพายเนี่ยเขาก็จะไม่ลงน้ำหนัก หมายถึงว่าเขามีการถ่ายเทน้ำหนักไป ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะทำให้เรารู้สึกไม่เมื่อยครับ เวลาเราสะพายนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีที่เสียบปิ๊กให้นะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ของ LEVY อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่ เกี่ยวกับหมุดกีตาร์นะครับ ด้านหลัง ก็จะเป็น ที่ปรับระดับนะครับ สามารถที่จะปรับให้สั้นหรือว่ายาว เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูทีหลังนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เกี่ยว กับ คอกีตาร์อีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็มี 2 อันนะครับ หนังบริเวณที่ใช้ก็จะเป็น หนังค่อนข้างนุ่มนะครับ แล้วก็ตรงที่โชว์เนี่ยคล้ายๆ เป็นหนังอีกแบบหนึ่งนะครับ ด้านๆหน่อยครับ แล้วก็ด้านที่สัมผัสกับเราเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆหนังกลับครับ เดี๋ยวมาดูการปรับระยะของสายนะครับผม สายที่ให้มาเนี่ยสามารถถอดออกได้นะครับ อันนี้เส้นใหญ่แล้วก็เส้นที่เล็กลงนะครับ ใช้ในการปรับนะครับ เวลาเราปรับเนี่ยเดี๋ยวผมจะปรับแบบสั้นก่อนนะครับ เราก็เสียบ สายเล็ก เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็อ้อมกลับมา ดึงให้สุดนะครับ จากนั้นก็มาเสียบ ด้านนี้ลักษณะนี้ครับ นะครับ เราจะไม่เสียบที่ปลายเลยนะครับ แล้วเอาไปใช้เลย เพราะว่าเวลาที่ใช้นะครับ มันจะเกิดการห่อได้ครับมันจะ เป็นลักษณะนี้ไม่แน่นหนานะครับ เวลาเราใช้เนี่ย เราก็จะ ค่อยๆร้อยไปทีละ รูนะครับ นะครับเราร้อยไป จนเต็มรูลักษณะนี้นะครับเขาก็จะดูสวยงามครับแล้วก็ดูกระชับด้วยครับ แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันสั้นไปนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเริ่มเสียบ ล่นเข้ามาอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันสั้นไปนะครับแล้วก็ล่นระยะเข้ามาอีก แล้วก็เสียบเหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็ ไล่เก็บ ทุกรูเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เราก็จะได้ความยาวเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงรูปลายสายที่บอกไปก็จะมี2รูนะครับปกติผมก็จะใช้รูไกลสุดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราเอาไปให้น้องๆหรือว่าเด็กๆเราก็อาจจะใช้รูใกล้ขึ้นมาได้อีกนะครับ วิธีเกี่ยวสายเข้ากับหมุด สะพายกีตาร์นะครับให้เราใช้นิ้วมือนะครับดันลักษณะนี้นะครับ ให้ด้านหน้าเขาโชว์ประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ เกี่ยวจากด้านล่างครับแล้วก็หมุน ทวนเข็มนาฬิกามานะครับ ก็จะเข้าพอดีครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับก็ใช้นิ้วชี้กดเข้าไปตรงกลางรูนะครับลักษณะนี้ครับจากนั้นก็เกี่ยวจากด้านล่างครับแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกามานะครับ ก็จะเข้าไปลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองสะพายให้ดูนะครับผมสูง 163 นะครับอันนี้ก็ปรับ เข้ามาจนสุดเลยนะครับจนสุด รูในสุดเลยนะครับผม แล้วก็ กีตาร์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ผมชอบก็คือด้วยความกว้างของสายสะพายตัวนี้นะครับผมเขาค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ทำออกมานุ่มนะครับก็จะทำให้เรา ไม่รู้สึกเมื่อยนะครับเวลาเราสะพายนานๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ